สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าวัดสุนทรประดิษฐ์ ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกครับ ด้านขวามือเป็นตลาดเป็นชุมชนวัดสุนทรประดิษฐ์ ซ้ายมือเป็นวัด สุนทรประดิษฐ์ครับ กำลังพาทุกท่านไปแยกหนองอ้อ ตำบลท่าโพ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ เดี๋ยวใช้ทางหลวงเส้นนี้ตรงไป ข้างหน้าด้านซ้ายมือสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางระกำ ด้านซ้ายมือครับ สถานีตำรวจภูธรบางระกำครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆ ถัด จากสถานีตำรวจ ด้านซ้ายมือที่ว่าการอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ถัดไปเป็นโรงพยาบาลบางระกำครับ เดี๋ยวเราขับตรงไปขึ้นแม่น้ำ อ่าขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำ หน้าแม่น้ำยมครับ บางระกำมีแม่น้ำยมไหลผ่าน ตรงไปขึ้น สะพานข้ามแม่น้ำยม ขึ้นสะพานแล้วครับ ข้ามแม่น้ำยม อ๋อในแม่น้ำมีน้ำแต่น้ำลดแล้วครับน้ำท่วม น้ำลดลงเยอะแล้ว ด้านซ้ายมือน้ำท่วม แต่ลดลงแล้วครับลดลงเยอะเลย ตรงนี้มุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองตัวจังหวัดพิษณุโลก ไปวัดหนองปริงครับเลี้ยวซ้ายตรงโป่งหม้อข้าว ไปสี่กิโลเมตร ข้างหน้าเป็นทางแยกครับตรงไปตัวเมืองพิษณุโลกครับตัวจังหวัดพิษณุโลกไปนครสวรรค์พิจิตรเลี้ยวขวาเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับ ไปพิษณุโลกอีกสิบกิโลเมตรพิจิตรห้าสิบห้ากิโลเมตรนครสวรรค์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลเมตรครับเลี้ยวขวาข้างหน้า ไปแยกหนองอ้อเลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกหรือทางหลวงหมายเลข หนึ่งร้อยยี่สิบหกครับมุ่งหน้าตรงไปแยกหนองอ้อตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ แยกหนองอ้อเลี้ยวขวาไปพิจิตร ไป นครสวรรค์เข้ากรุงเทพตรงไปไปอุตรดิตถ์ไป เพชรบูรณ์ตรงไปครับไปวังทองไป น้ำตกชาติการไปภูหินล่องกล้าต้องตรงไปครับที่แยกหนองอ้อเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ข้างหน้าแยกหนองอ้อ เดี๋ยวซ้ายไปพิษณุโลก ตรงไปอุตรดิตถ์ ขวาไปพิจิตร ไปนครสวรรค์ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกหนองอ้อ ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ